สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า พามาชมทุเรียนของเรา อัปเดตทุเรียนของเรา โอ้ ร่วงอีกแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ร่วงอีกแล้วนี่ จาก 10 หน่วย ร่วงมาสองหน่วย มันจะเหลือกี่ลูกนี่ 10 ลูก ร่วงมาสอง เหลือแปด เหลือแปดลูกแล้ว กว่ามันจะโตมันจะเหลือกี่ลูกนี่ จะได้ลูกหลานกินไหมเนี่ย หอมอยู่นะ ขนาดลูกมันยังไม่โตสุกมันจะหอมขนาดไหนเนี่ย ถ้ามันโตสุก ขนาดมันเล็กๆ ยังหอมอยู่เลยเนี่ย <laughs> ร่วงหมดแล้วต้นนี้ เหลืออยู่แปดลูก ร่วงไปสอง เหลือแปด ทุเรียนของฉันร่วงอีกเรื่อยๆ ยังไม่หยุดร่วงอีก โอ้ย หยุดแค่นี้เด้อ อย่าร่วงเด้อ อย่าร่วงอีกเด้อ ลมมัน อากาศมันร้อน ฝนก็ไม่ตก ทุเรียนปลูกไว้กินเองต้นหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะ การทำการปลูกผลไม้ดีกว่าเนาะ เราก็สั่งต้นผลไม้มาเยอะเลย ห้าหกต้นแล้ว ชำเลี้ยงต้นมันก่อนแล้วค่อยปลูก หาพื้นดินปลูกช่วงหน้าฝน ปลูกผลไม้ไว้กินเอง กำลังจะเดินไปคอกวัว บรรยากาศยามเช้า สำหรับแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเดินไปคอกวัว ไปปล่อยวัวก่อน กำลังใจให้ครับทุกคน เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟ สู้ๆ ไปด้วยกัน สู้ไปพร้อมกัน จับไม้จับมือ สู้ๆ สู้ๆ